ดีท่านผู้ชมกันด้วยนะฮะ วันนี้เราจะมาเล่น Dude Theft Wars โหมด Multiplayer นี่ฮะ เฮ้ย พูดหน่อยดิ
I evil boomer.
เอ้ยอีบูปื้ม ไป โอเค แบบแรกเลยดีกว่า โอเค โอ้โอเคครับ เข้ามาในสมรภูมิรบ ไอ้ชายมานี่ไอ้ชายไอ้ชาย เฮ้เฮ้เฮ้พวก โอ้ โอ้เล่นโคตรตกฝีมือ โอ้โห โอ้โหโอ้โอ้ย เดท เก็บเป็นหนึ่งศพฮะ มันอยู่ไหนข้างบนข้างบน ตำรวจไม่ชอบอยู่ข้างบนว่ะเฮ้ย ใคร นนสอยอีกแล้วฮะสุดยอดเลย โอเคเลิกเล่น multiplayer เลิกเล่น multi โอเคเลิกเล่น multi เดี๋ยวนี้ ไปที่นี่ โอ้ดูนี่สิ โอเค ทุกคนไม่ต้องตกใจฮะ ผมไม่ได้ปิดคลิปวิดีโอไว้ขนาดนั้นเนี่ยผมกำลังเล่น single player เลยเนี่ย ใจเย็นฮะอย่าเพิ่งตกใจผมยังไม่ได้ทิ้งพวกคุณไปไหน พอดีโฆษณามันขึ้น ไปป่วนเมืองกัน multiplayer โคตรยากเลย โอ้ยอย่างชอบไปชาย พี่สวัสดีครับพี่ดีครับผม มันรถมากเลย ไม่ใช่ เดท เดท เปีย เปีย มีตำรวจอีกวะโอ้ สำนักงานตำรวจอย่างไกลอย่างใกล้เนี่ยดูดิ เนี่ยเดินมาไม่กี่ก้าวไม่กี่โลเนี่ยก็มาได้แล้ว โอ้แต่แม่งไม่เห็น โอ้ยชอบเลยตำรวจเมืองนี้ แต่มันก็ดีแต่มันก็เป็นข้อดีแหละ Multiplayer ก็เล่นยาก single player แม่งเลยดีกว่า ตำรวจครับตำรวจ ตำรวจ ไม่มี นี่เป็นอะไรกันนะ เฮ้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  โอเค โอเค เฮ้นี่เด็ด เด็ด และ เด็ด ไหนว่าสถานีตำรวจเอ้ย ตำรวจมาแล้วไง ครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับอ้าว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 อะไรครับ โป้ง เด็ด เริ่มเยอะแล้วครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โหตีอย่างไกลอ่ะชาย ชายเอาไป กินเข้าไปเยอะๆมีโปรตีน มา ป้องหนึ่งไป เตรียม save นะชายไม่ใช่แม่งอยู่ๆแม่งไม่ได้ save นะ แม่งหนักเลยกูจะด่าให้ ไม่ได้ยิงกูนะโอเค อ๋อไม่ได้ยิงกู ตาย เงิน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  เดือด โอเค stage นี้ เลเวลที่3แจ้งจะมีรถตำรวจมาวิ่งไล่ชน เราไม่ต้องกลัวมันฮะ ใครตำรวจใครที่ไหนนะยิงอย่างรัว ป้องเหน่ง มานี่คุณตำรวจ นี่รถคุณขายกำไรได้ดี อันนี้มา ได้เท่าไหร่ลิชชี่กูก็ ลิชชี่
OMG, this bad boy can fit so much spaghetti in it.
ใช่ ไม่พูดอะไรนักหนาเนี่ย save โอ้โหโดนยิงเลย อีวอ อีวอ you dead
Come on, dude.
เยอะเกินไอ้ชายเยอะเกินนะนี่นี่นี่ไปเอาโปรตีน กินเยอะๆจะได้แข็งแรงในสวรรค์นะนะ ขอขับหน่อย จะไปขาย รถตำรวจมาทรมาน นี่ นี่นี่นี่ผมจะขายคุณด้วยอ่ะ ขายคุณด้วย ตับไตปอนะอ่ะ ขายตำรวจด้วย
OMG, this bad boy can fit so much spaghetti in it.
โอ้โห ทำไมรถตำรวจไม่มาขายดีจังวะ โอ้ ก็ดีอยู่เหมือนกันนะ โปโปพีทก่อน ทำสูตรโปโปพีทก่อนนะ โปโปพีทใช่ไหมท่านผู้ชม ท่านผู้ชมบอกว่า เอ้ย กูจะตอบได้ไง กูดูคลิปมึงอยู่เนี่ย ไป มาสิครับ ซิ่ง ซิ่งอะ ว้าว อู้ โอ้ย ไหนขอดูหน่อย รถ FBI มันจะขายได้ไหม เฮ้ย รถ FBI เนี่ย เอ้ย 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 เฮ้ย ใจเย็นหน่อย รถ FBI ขาย ได้เปล่า
OMG, this bad boy can fit so much dudes in it.
โอเค มันก็ขายได้อยู่แล้ว แต่ไม่61เฮ้ย ขอเซฟก่อน เออ ไปขับรถไก่หนีตำรวจ ขายรถมาได้มากพอละ เฮ้ย ชายใจเย็น ฟังแม่งเลย โอ้โอ้ย คน โอ้แม่ง ไม่เจอ ไม่เจอ โอ้พี่ใจเย็นดิ เจ๊กูแค่ปล้นขนาดนี้มันเอาเป็นเอาตาย กูอย่างชอบเลย ตำรวจบอก เขาก็มึงฆ่าคนนี้กูก็ต้องตามอย่างนี้เป็นธรรมดาแหละ ตำรวจไม่มารถไม่มา แต่ฮอตำรวจมา กู3ฮอเลยนี่ แผนที่เนี่ย มินิแมป 3ฮอเลยนี่ว่า ซื้ออะไรเบ้าลุงจอน โอ้ ปืนแม่งแหละ มีปืนใหม่ว่ะ ปืนใหม่มาแล้ว โอ้ย ไอตัวเนี่ย โคตรชอบ เลย ใกล้นะครับ โอ้ เยี่ยม ยอด ยอดเลยพี่ชาย ไปแล้วไปแล้ว หยุดอีกรอบหนึ่ง เปี้ยง เกตายโหงไปหนึ่ง โอ้ ขอบคุณมากครับพี่หัวฟู อ่ะ ไม่ให้พี่ทรมาน รู้จักตังบางเจเปล่า โอเคครับ ท่านผู้ชมขอปิดคลิปนะครับ ตำรวจ ผมว่าตำรวจนี่แหละครับ จะได้จะได้